ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระ พิมพ์ใหญ่พระประธานครับ เอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับ พระพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่สวยงามปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจันทร์โตพรหมรังสีวัดระฆัง คนแกะแม่พิมพ์ก็คือหลวงวิจารณ์เจรนัยครับเป็นพระสร้างยุคปลายนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2414 นะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นี้ก็ สวยงามมากครับสวยงามมากแล้วก็มีความชำรุด ตามอายุกาลเวลานะครับ ผมจะลงให้กับ FC ได้เรียนรู้ศึกษานะครับ ได้ดูจากธรรมชาตินะครับว่าพระองค์นี้จะเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่ามีอายุมากกว่า150 ปีนะครับ ตอนนี้ผสมด้วยข้าวสุกกล้วยเน้นด้วยกล้วยครับแล้วก็ผสมด้วยปูนเปลือกหอยแล้วก็ผงพุทธคุณแล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ อัญมณีและเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับแล้ว ผสมด้วยผงพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณของท่านนะครับเป็นพระที่มีความสวยงาม ผิวพรรณก็เป็นสีเขียวก้านมะลินะครับ สวยงามมากครับ ก็คือมีความชำรุดแบบธรรมชาตินะครับ ครับ นี่ครับคือเป็น แบบนี้ครับนี่ครับ สวยงามครับนี่คือเป็นภาพพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์ที่ ไม่ค่อยจะ ขอบ จะสูงครับขอบพระตรงนี้ครับคือ นะครับ จะสูงครับเอกลักษณ์พระพิมพ์นี้ครับ ขอบจะสูงแล้วก็ไม่มีสม่ำเสมอจะไม่เรียบนะครับแม้แต่ขอบองค์พระนะครับจะไม่เรียบนะครับทุกอย่างจะไม่มีเรียบนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แม้แต่ร่องนี้ครับก็จะไม่เรียบนะครับนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะยุบยุบไม่ค่อยเรียบนะครับ สวยงามครับ นะครับ อย่างนี้จะสวยเรียก พิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ มีเป็นสีนั้นเล็กครับนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ตรงนี้แหว่งไปครับสมมติไปนะครับ เป็นธรรมชาติสวยงามนะครับคือตำหนิไม่ต้องไปสนใจครับเราสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงกายภาพแล้วมี ตรงตำราแล้วมีความเก่าแบบธรรมชาติแล้วมีความเปลี่ยนแปลงมีพวกเกี่ยวแคลไซต์มีพวก มวลสารมีพวกเกี่ยวกับ ความคาบเก่าคาบที่เราดูด้วยว่าพระอายุ150 ปี จะเป็นลักษณะไหนครับเราต้องดูตรงนั้นครับไม่ใช่เห็นบล็อกไปพิมพ์แบบนี้ลักษณะนี้โอ้ คว้ากันเลยครับนะครับอย่างนี้เขาพัฒนากันมาเยอะครับของที่ไม่ได้ผ่านการปลูกเสกเขาทำแบบออกมาเหมือนมากใกล้เคียงมากครับ นะครับสวยงามครับดูไว้นะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมมากครับพิมพ์นิยมเป็นพิมพ์นิยมที่สวยงามนะครับ ให้ FC ได้เรียนรู้นะครับดูครับขาวๆพวกนี้คือการงอกตัวขึ้นมาใหม่นะครับงอกตัวนะครับ นี่คือการงอกตัวขึ้นมาพวกนี้ครับขาวๆพวกนี้การงอกตัวเดี๋ยวเราจะลงขยายด้วยกล้อง 1600X ให้ดูนะครับว่าการงอกตัวขนาดไหนครับ เดี๋ยวครับพอเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะนี้ตามตำรานะครับ สวยงามครับดูความเหี่ยวความหดนะครับ เป็นหลักธรรมชาติของภาพพิมพ์นี้นะครับ นี่ครับ อกวีครับสวยไหมครับ อกวีโอเรียกอกกระบอกครับนี่อกวีนี่เรียกอกวีครับอกวี อกวีครับสวยงามครับ ในพิมพ์นี้อกวีนะครับอกวีสวยงามนะครับมีร่อง นะครับชัดครับสวยตามตำรามีดูครับเท้าท่านครับปลายเท้าครับสวยงามครับ นะครับสวยงามดูดีๆครับดูให้ดีครับเพราะพระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับของที่นิยมก็จะมีของลอกเลียนแบบ ทำขึ้นมาเยอะครับท่านต้องดูครับ พระพิมพ์นี้จะไม่มีเรียบนะครับเขาจะไม่ค่อยเรียบนะครับ เพราะว่าเขาแกะด้วยพิมพ์ด้วย มือครับทำด้วยมือเขาจะไม่มีทำเรียบนะครับ เพราะ นี่ครับดูครับดูการเหี่ยวหดนะครับคือพระองค์นี้พระพิมพ์นี้ผสมกล้วยเยอะครับกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์เราครับ ผสมกับปูนปลาขอยข้าวสุกนะครับธัญพืชเยอะครับเห็นไหมครับพอพระเขามีอายุมากกว่า150 ปีเขาเกิด เหี่ยวหดแห้งนะครับแล้วก็มีการเซ็ตตัวแล้วก็มวลสารที่เป็นก้อนนะครับถ้าเขาเหี่ยวหดเข้าไปพวกกล้วยนะครับแล้วก็หลุดออกครับเนี่ยพวกหลุดออกครับเป็นเนี่ยนี่คือการเป็นธรรมชาติของพระก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับ มีลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะของพระพิมพ์นี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับแล้วก็มีการเหี่ยวหดเป็นคลื่นๆครับดูเป็นคลื่นๆครับ เป็นคลื่นๆครับเอกลักษณ์ของพระสมเด็จจะเหี่ยวหดแห้ง แล้วก็เป็นคลื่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 นครับเป็นคลื่นคลื่นครับดูครับ นี่คือลักษณะของพระสมเด็จคังเป็นลักษณะนี้ครับ ดูไว้นะครับจะได้เข้าใจครับนี่คือพระสมเด็จคังนะครับ สวยงามครับสวยงามนะครับ ดูไว้ครับเราพยายามให้ท่าน FC สื่อด้วยภาพครับ สื่อด้วยภาพจะได้รู้ครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะลงขยายสโคปลงมาอีกหน่อยครับ คลิปนี้ถ้าเป็นที่ไม่ชำรุดนะครับคือจะมีหน้ามีตานะครับมีริมปาก มีตามีหน้ามีตามีจมูกนะครับถ้าบางองค์ชัดๆนะครับ แล้วก็นี่ครับคือพระงอกครับ นี่คือการงอกตัวครับนี่คือการงอก ของเนื้อพระนะครับนี่คือ สวยงามไหมครับดูครับสวยครับดูตรงมานะครับ สวยครับสวยมากตรงมาคล้ายๆอกวีครับจะสวยร่องกระบอกตรงสวยนะครับดูสวยครับ ดูครับสวยงามครับดูครับมีการม้วนนะครับธรรมชาตินะครับเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับดูครับ นี่คือเราให้ดูแบบภาพสโคปใกล้ๆนะครับ ดูให้ท่านดูแบบสบายใจนะครับ สบายตานะครับ ดูครับ มันก็จะไม่เรียบร้อยนะครับพระพิมพ์นี้จะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นหลุมหลุมเป็นหลุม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 ครับเนี่ย เป็นหลุมหลุมตรงนี้ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้ อันนี้ตามจริงเขาต้องเป็นวิ่งคมมาตรงนี้ครับนี่เขาหายไปครับ คือหลุดออกไปเฉยๆเลยครับเนี่ยนะครับ เพราะพิมพ์ภาพพิมพ์นี้เขาผสมด้วยปูนหอยกับข้าวสุกกับกล้วยเยอะครับ นะครับสวยงามครับดูครับแถวซ้ายขึ้นเต็มเลยครับดูครับ แถวซ้ายเกิดนะครับแถวซ้ายเยอะมากครับองค์นี้ครับ เยอะมากเพราะปูนบ่อหอยจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับแล้วมีการชำรุด เยอะครับ มีเหี่ยวมีหดแล้วก็ยุบนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับดูครับโอ้โหมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันครับดูไว้ครับนี่คือพระผสมถ้าใส่ชอบ พระคกไหนเขาผสมกล้วยเยอะก็เป็นลักษณะครับเขาจะเหี่ยวหดแล้วหลุดนะครับหลุดเป็นก้นหลุมๆอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่คือผ้าที่ผสมกล้วยเยอะครับเนื้อจะหลุดนุ่มนะครับนี่ครับ นะครับนี่คือผสมกล้วยเยอะครับนะครับมีมวลสารเศษซากแตกพระกำแพงนะครับ พวกนี้เหล็กไหลผงไผ่ดำเกสรนะครับ108นะครับ ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำเล็กๆๆครับนะครับ แล้วธัญพืชนะครับ ดูมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับนี่ครับนี่เรายังไม่ขยายนะครับ เราเห็นกล้องสโคป เราก็เห็นนิดหน่อยๆครับ เพราะเรา อยู่หน้ากล้องเราเห็นชัดกว่านะครับ ชัดมากครับ นี่ยังไม่สโคป 1600x นะครับ ดูความเหี่ยวความหดนะครับนี่ครับมีสูงมีต่ำ นะครับ มีงอกนะครับ ขึ้นมาเป็นหลักธรรมชาติครับนี่ครับ ธรรมชาติครับมีสูงมีต่ำนะครับ นี่คือเป็นพระที่มีอายุมากกว่า50 ปีนะครับ สวยงามครับนี่ครับพุทธคุณแรงมากครับ นะครับสวยงามนะครับ ดูครับนี่คือการเหี่ยวหดหลักธรรมชาตินะครับ คุณไปดูหน้าผาหรือเป็นดูทานน้ำตกนะครับทานน้ำตกครับผืนหินนะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ คืออายุครับการเวลาการเหี่ยวการหดนะครับ เป็นเวลาเป็นอย่างนี้ครับนี่คือหลักธรรมชาติ คือเกิดจากธรรมชาติฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้ครับ เกิดขึ้นเองนะครับ ด้วยการเวลาอย่างเดียวครับนี่ครับดู สวยงามนะครับนี่คือวิธีดูของพระที่ผ่านการปลุกเสกนะครับ มันจะไม่เรียบตึงแล้วก็จะไม่เสมอนะครับ แล้วก็พระเหนือหนึ่งผิวหนึ่งเขาจะมีในนั้นมีหลายสีสีธรรมนะมีหลายสีนะครับหลายสีคือเกิดสีเกิดจากธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติคือจะเกิดส่วนผสมของพระเขาเกิดเปลี่ยนแปลงธรรมชาติแล้วออกมาเป็นสีมีหลายๆสีนะครับ แต่เนื้อผ้าจริงๆแล้วเนื้อสีขาวนะครับ แล้วขับออกมาครับ ขับออกมาเป็นมีเนื้อ กล้วยมีมวลสารมี น้ำมันตังอิ้วอะไรพวกนี้ครับให้สมนะครับ สวยงามครับดูครับ จะขยายสโคปให้ดูนะครับ ครับผมขยายด้วยกล้อง 1,600x ให้ดูนะครับ นี่ก็คือเศษภาพแตกพระกำแพงนะครับ อยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ นี่ครับสีขาวๆพวกนี้ก็เป็นพวกแคลไซต์นะครับ จับตัวเป็นก้อนเป็นผลึกนะครับเป็นผลึกตกผลึกนะครับ นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนี่ก็ตกผลึกนะครับนะครับ พวกแคลไซต์นะครับ นี่คือลักษณะของพระ ระฆัง ข้าวสุกกล้วยน้ำว้าผสมน้ำมันตังอิ้วผสมปูนเปลือกหอยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่คือคราบเน่าครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับแล้วจะขาวๆนี่คือเปลี่ยนเขามีการแคลไซต์งอกทับนะครับปิดหลุมนะครับนี่คือลักษณะธรรมชาติครับมีเหมือนกันครับ มีคราบเน่าครับนะครับสวยงามครับนี่ครับ ที่บอกคราบเน่าคราบเน่าเลยครับนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็น เม็ดนุ่นครับเม็ดนุ่นเปลือกเป็นนุ่นนะครับ บางท่านก็บอกว่า มวลสารนะครับ ก็คือมวลสารท่านนะครับส่วนผสมนะครับก็คือพอเขามีอายุมากนะเขาก็จะเสื่อมสภาพแล้วก็ผุ แข็งแกร่ง เหี่ยวหด ผุออกมาเป็นเม็ดเม็ดเป็นผงนะครับแล้วก็ทิ้งหลุมนะครับแต่อันนี้ทิ้งไม่ทันแล้วครับเพราะแคลไซต์เขางอกตามพวกขาวแล้วครับนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมีสูงมีต่ำนะครับขาวๆคือพวกแคลไซต์ตกผลึกนะครับ เป็นธรรมชาติครับนะครับนี่คือแคลไซต์ ตกผลึกนะครับ สวยงามครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังนะครับ มวลสารนั่นเลยครับเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับเราไม่ได้สโคปนะเราสโคปให้ดูครับนี่ครับจะได้ดูครับมีต้นส้มนี่ครับ สวยงามครับอันนี้เขาเรียกดินนะครับ ครับดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ สวยงาม ไม่ใช่อัญมณีนะครับเป็นผู้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เยอะมากครับ นี่เราภาพรวมนะครับดูเส้นเล็ก เม็ดเล็กเม็ดน้อยครับดูครับนะครับ สีฟ้านะครับดูครับ สวยงามครับ ดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าครับแล้วท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับ พอพระเขานอนอยู่ครับ การงอกตัวครับเขาซ้ายตกผลึกนะครับ สวยงามครับ นี่ครับ แดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับแดงๆคือเป็นคราบกล่องครับเป็นเส้นกล่องเส้นหมี่เส้นไหมกล่องนะครับ โอ้มีผงดำเยอะครับดูครับ ตกผนึกนี่การตกผนึกของชาวไซครับ ปูนปกหอยเป็นตกผนึกอย่างนี้ครับทำอายุมากๆครับ นี่ครับ คุมหมดนะครับ คุมนะครับ นี่คือการตกผนึกแก่งนะครับ คือถ้าไปตรวจด้วย เครื่องเซมนะครับก็คือ มีความหนาแน่นมากกว่า 30% นะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับคือเจาะแทบไม่เข้าเลยครับนะครับ นะครับ ความหนาแน่นของแคลไซต์ตกผลึกนะครับนี่คือต้องใช้เวลานะครับคืออายุต้องมากกว่า150 ปีนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สวยงามเลยครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับดูครับมีหลายสีนะครับพวกนี้เกิดจากธรรมชาติครับพวกขึ้นด้วยธรรมชาตินะครับคือส่วนผสมของพระนะครับเราจะออกมาไม่เหมือนกัน พิมพ์เดียวกันยังไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลงเอาลงศัพท์นะครับมีพิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์พระประธาน พิมพ์ประธานพิมพ์ที่หนึ่งแล้วก็พิมพ์ ใหญ่ พิมพ์ที่สี่นะครับเอาลงอันนี้พิมพ์ที่สี่สลับกันให้ดูครับ ลงทีละพิมพ์ละพิมพ์นะครับสับไปสับมาครับเพราะเราลงหลายๆหลายผิวพรรณวรรณะหลายแบบนะครับ เพราะว่ามีบล็อกแม่พิมพ์หลายบล็อกนะครับแกะกันหลายบล็อกพิมพ์เดียวกันแกะกันหลายบล็อกนะครับ เป็นพิมพ์ยุคนี้คือยุคปลายหลวงวิจารณ์ครับดูครับมีผงถ่านครับ อันนี้เรียกผงถ่านอยู่ด้านในนะครับไม่ใช่อยู่ข้างนอกครับเดี๋ยวสโคปเข้าไปครับเราจะรู้ว่าข้างในมีผงถ่านครับนะครับ เป็นผงถ่านหรือเป็นผงอัญมณีผงหยกดำพวกนี้ครับเดี๋ยวดูก็รู้แล้วครับว่าหยกดำหรือผงถ่านโอ้นี่อัญมณีครับอัญมณีคือเป็นพวกหยกดำครับนี่ครับ นะครับแวบนะครับนะครับถ้าผงถ่านเขาจะไม่แวบครับ เขาจะไม่แวบครับ ไม่แวบ คือดูพระหยกดำนะครับหยกดำที่เขาก็จะเอา สร้าง2411ไงครับ พวกหยกดำหยกเขียวหยกแดงหยกชมพูหยกส้มหยกขาวหยกเหลืองนะครับเขาก็เอามาเจียระไนครับเจียเสร็จเอาผงที่เหลือนะครับเขาก็ไปโรยลงในพระสมเด็จพระคลังที่สร้าง2414นะครับถึงได้มีผงพวกผงนี้เยอะครับนี่ครับ สวยครับผงอัญมณีผงหยกผงอะไรพวกนี้ครับ ผงถ่านก็มีครับมีนะครับ สวยงามครับ คือถ้าเราเรียนดูเล่นพระสมคลังเราต้องเรียนรู้ด้วยประวัติศาสตร์ด้วยนะครับประวัติศาสตร์ บันทึกอะไรไว้นะครับเราต้องพยายาม นะครับพยายาม นะครับสวยงามนะครับ คือใช้กล้องสโคปเลยนะครับสโคปเลยนะครับ สวยงามครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมดูง่ายครับพระสมคลังเนื้อจะฉ่ำนุ่มดูสะอาดสวยสบายตาครับยิ่งสโคปเข้าไปยิ่งสวยงามครับดูครับสวยงามนะครับนะครับก็จะมีพวกขาวๆพวกนี้ขาวๆพวกนี้ก็คือพวกแคลไซต์นะครับ แคลไซต์เกิดจากอะไรครับเกิดจาก ปูนเปลือกหอยครับนี่ครับ มีปูนดิบปูนสุกนะครับนี่ครับขึ้นมาครับสวยงามครับ เราก็ดูเอานะครับ ธรรมชาติครับ นี่ครับนี่คือเส้นนะครับพวกนี้แคลไซต์นะครับเกิดเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำมีเส้นมีไม่เหมือนกันนะครับ นะครับบางท่านครูบาอาจารย์เรียกผมเส้นพุทธคุณนะครับ แล้วแต่เรียกได้หมดนะครับเพราะว่าของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียกได้หมดนะครับ มีการคือการแยกนะครับดูครับคือเขาบอกว่าพระสมเด็จคลังจะมีการซ่อมตัวเองได้คือถ้าแยกตรงไหนเขามีการแตกลานล้าวเขาจะมีการซ่อมตัวเองนี่ครับนี่ครับคือเกิดแคลไซต์งอกขึ้นมาครับนี่นะครับ นี่คือพระสมเด็จคลังที่งอก คือเขามีการแยก ย่นยุบยับย่นเขาก็จะมีแคลไซต์งอกซ่อม ตัวเองครับนี่ครับแคลไซต์งอกขึ้นมาปิดรอยแยกนะครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับปิดเล็กปิดน้อยนะครับปิดช้าปิดเร็วแล้วแต่แยกใหม่แยกเก่าครับนี่ครับ ก็จะมีครับนี่ครับกล้องเราทะลุได้ครับ นะครับ สวยงามครับสวยงาม แคลไซต์หนามากครับดูครับดูความหนาของแคลไซต์นะครับ ครับนี่คือแคลไซต์ครับดูความหนาครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับนี่ครับ ถ้าเราไม่สโคปไม่เห็นนะครับนี่ครับหนาครับ ดูความหนามันน้ำแข็งเลยครับนี่ครับ นี่เกิดจากปูนเปลือกหอยนะครับเกิดจากธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยครับทั้งหมดเลยครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ ขึ้นมาด้วยจากธรรมชาติคือสะสมต้องการเวลาอายุต้องมากกว่า150 ปีถึงจะขึ้นได้ขนาดนี้ครับนะครับ เรียกตกผนึกนะครับนี่ครับตกผนึกหมดเลยครับ นี่คือแคลไซต์หมดนะครับยาวๆพวกนี้ครับ ครับเป็นจุดๆนะครับเนี่ยนี่เว้นนะครับดูแคลไซต์ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับดูพระสวยๆนะครับ จะเห็นว่าพระสมเด็จทางที่นี่คือยุคปลายหลวงวิจารณ์นะครับ หลวงวิจารณ์ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จพระยันโตพงศวิสทัง และบล็อกพระพิมพ์นี้ก็เป็นภาพพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็มีหลายบล็อกนะครับ มีอก พิมพ์พระประธานเส้นแล้วก็มี อกกระบอกอกวีเกตรู้ซุ้มนะครับแล้วแต่ คนชอบนะครับครับสวัสดีครับ